ใครมาที่หน้าบ้านเนาะ สวัสดีค่ะ
ดีครับ
ต้นไม้
ครับระวัง
โอ้โอ้ระวังระวัง ขอบคุณนะคะ
ครับ
เนี่ยค่ะไปรษณีย์สุดหล่อของเรา เจ้าแดง แดงมานี่ กลับมา เนี่ยค่ะ เขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ต้นไม้ต้นไม้นะคะ ได้มาแล้วได้มาแล้ว เยี่ยมจริงๆค่ะ มาดูนะคะว่าคืออะไรอยู่ในนี้ ป้าแมวตลาดบอนสีค่ะ มือเปื้อนนิดนึงนะคะ พอดีกำลังปลูก บอนสีพอดีกำลังคลุกเคล้าดิน เนี่ยค่ะ มีทะกลทะเกียรตินะคะ อันนี้ชื่อว่าทะกลทะเกียรตินะคะ อันนี้ ชื่อว่าอะไรเอ่ย อันนี้ชื่อว่าวิมลสาครค่ะ แล้วกล่องสุดท้ายนี่ชื่ออะไรเนาะ มงคลทรัพย์ค่ะ ว้าว วันนี้ได้มา3กล่องนะคะ เดี๋ยวมาดูคร่าวๆด้านในกันนะคะ แกะเขาออกมาให้เขาหายใจค่ะ ค่ะ แกะออกมาแล้ว ตัวนี้ชื่อว่ามงคลทรัพย์นะคะ มงคลทรัพย์ค่ะ สวยค่ะ กิ่งก้านเขาแข็งแรงเลยทีเดียว ว้าว มงคลทรัพย์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดู กล่องต่อไปชื่อว่าทกลทะเกียรตินะคะ ตัวนี้ชื่อว่าทกลทะเกียรติค่ะ เนี่ยค่ะ หน้าตาเขาเป็นแบบนี้นะคะ ทกลทะเกียรติค่ะ ต้นโตมากแล้วนะคะเนี่ย เดี๋ยวเอา สำลีไม่ใช่สำลีทิชชู่นะคะ ที่ซับน้ำออกก่อนเนาะ ให้ความชุ่มชื้นมา ป้าแมวแกให้มานะคะ ตอนนี้ มาดูค่ะต้นที่3นะคะ ของป้าแมวนี้ปุ้มปุ้ยสั่งมา3ต้นค่ะชื่อว่าวิมลสาครค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ มาค่ะกับต้นสุดท้าย กับบอนสีที่ชื่อว่า วิมลสาครค่ะ รอบนี้โทนสีจะเป็นแบบนี้นะคะ ออกเขียวขาวจุดชมพู หรือไม่ก็กัดสีชมพูเขียวขาวค่ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวดูว่าตอนโตไปเขาจะมีลักษณะเป็นยังไง ขวามือสุดเนี่ยนะคะ เนี่ย กระดูกสีเขียวนี่ชื่อว่า มงคลทรัพย์ ตัวนี้ชื่อว่า วิมลสาครค่ะ และตัวนี้ ชื่อว่าทกลทเกียรติค่ะหน้าตาแบบนี้นะคะ หน้าตาแบบนี้ล่ะค่ะทกลทเกียรตินะคะ สวยงามค่ะ ว้าว เดี๋ยวพักเขาไว้นะคะ แช่เขาไว้ในน้ำสักหนึ่งคืน แล้วก็ถ้ายังไง ก็จะมา ลงมือปลูกเขาอีกทีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ นี่ชื่อว่า มงคลทรัพย์ นี่ชื่อว่าทกลทเกียรตินะคะใบใหญ่มากใหญ่กว่าฝ่ามือปุ้มปุ้ยอีกค่ะ ใบใหญ่มากค่ะใหญ่กว่าฝ่ามืออีกค่ะ แล้วนี่ก็ชื่อว่า วิมลสาครค่ะ ขอบพระคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ